สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ปุ๊กลุกโพสต์ภาพคนที่ให้โอกาสในวงการ เป็นนางเอกสาวที่มากด้วยความสามารถจริงๆค่ะสำหรับปุ๊กลุก ที่นอกจากความสวยและความออร่าเป๊ะปังแล้ว ปุ๊กลุกยังเป็นนางเอกสาวที่มากไปด้วยฝีมือการแสดงจนได้เป็นนางเอกแถวหน้าของวงการ ซึ่งที่ผ่านมานั้นไม่ว่าปุ๊กลุกจะได้รับบทบาทไหน เธอก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกออกมาได้อย่างดีเยี่ยม จนได้รับรางวัลมากมาย ซึ่งล่าสุดปุ๊กลุกก็ได้มีโอกาสเจอกับผู้มีพระคุณของตัวเองนั่นก็คือคุณแดงสุรา อดีตผู้บริหารช่อง7และยังเคยถือลิขสิทธิ์บนเวที Miss Universe Thailand เวทีที่ปุ๊กลุกได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในปี 2553 โดยปุ๊กลุกได้สวมกอดคุณแดงด้วยความคิดถึงอย่างสุดซึ้ง พร้อมเขียนแคปชั่นว่าปีแรกที่เข้าวงการ ผ่านการประกวด MUT จับพลัดจับผลูได้โอกาสมาเล่นละครซึ่งเป็นสิ่งที่รักและชอบตั้งแต่เด็ก ล้มลุกคลุกคลานนึกขึ้นมาอีกที นับก็10 ปีแล้วไม่เคยลืมโอกาสครั้งยิ่งใหญ่จากคุณแดง คุณแดงอยู่ในความคิดเสมอว่าหนูมีวันนี้ได้ ถ้าไม่มีคุณแดงก็คงไม่มีวันนี้ และโอกาสที่คุณแดงมอบให้ รักและคิดถึงและขอบคุณคุณแดงเสมอค่ะ #คิดถึงพี่ออนออนด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถึงผลงานที่ผ่านมาของปุ๊กลุกเป็นจำนวนมาก และยังบอกอีกว่ารอผลงานเรื่องใหม่ของสาวปุ๊กลุกนั่นเองล่ะค่ะ